ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปรวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้นได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงข้อธรรมที่
162 ความสวยงามนั้น ทำร้ายเราทุกคน ผู้มีสติปัญญา ย่อมมองเห็นแต่ด้านที่ไม่ดีของมัน คือยาพิษ ที่ซ่อนอยู่ในมัน พร้อมที่จะทำร้ายตนได้ตลอดเวลา คนผู้โง่เขลา ย่อม หลงในความสวยงามนั้น คน ที่ไม่มีสติปัญญานั้น เขาย่อมมองไม่เห็นความไม่ดี คือยาพิษ ที่ซ่อนอยู่ในมัน และถูกยาพิษนั้นทำร้าย ตนจนตายแล้วตายอีกอยู่อย่างนั้น ไม่รู้จบ ลูกทั้งหลายเอ๋ยความสวยงาม นั้นเป็นสิ่ง ที่หลอกล่อตาล่อใจ มีสิ่ง ที่ปกปิดซ่อนเร้นไว้ข้างใน คือความเจ็บปวด ความทุกข์ ความทรมาน สิ่งสวยงามทั้งหลายนั้น เหมือนยาพิษ ที่ยังคงซ่อนฤทธิ์ของมันอยู่เสมอ ผู้ใด ที่รู้ทันแล้ว ก็จะไม่ต้องการมันอีก ใคร ที่ยังไม่รู้ ก็ยังปรารถนา ขวนขวายเพื่อได้มันมาครอบครอง ลูกทั้งหลาย ความสวยงามนี้ ซ่อนเหตุของทุกข์ ไว้กับเรามากมาย เกิดมา ถ้าเรานั้น ลุ่มหลงอยู่กับความสวยงาม ไม่ถอดถอน ความลุ่มหลงนั้น ก็จะทำให้เรา ทำได้ทุกวิถีทาง เพื่อได้มันมาครอบครอง บางคนเกิดมา ลุ่มหลงอยู่แต่กับความสวยงาม และ ตลอดชีวิต ก็ทุ่มเท เพื่อความสวยงามนั้น ได้ ผู้หญิงคนนั้นมาครอบครอง ได้ผู้หญิงคนนี้ มาครอบครอง ก็ยังไม่พอใจ ยังมีแต่ความลุ่มหลง อยู่ ไม่จบไม่สิ้น ความลุ่มหลงอันนั้น ก็นำพาตน จมไปอยู่ ในนรก แม้มีชีวิตอยู่ ก็ต้องคอยแก้ไขปัญหา ที่ตนสร้างเอาไว้ คอยดิ้นรนขวนขวายเพื่อได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มา เพื่อทำให้ผู้หญิงเหล่านั้นพอใจ ตนได้สร้างกรรมเบียดเบียนผู้อื่น ทางใจ คือปรารถนาหลายคน ทำให้เขาเหล่านั้น ต้องเป็นทุกข์เสียใจ ผิดศีลผิดธรรม ในที่สุด ก็ต้องจมไปอยู่ ในจุดที่ต่ำ บางคนเกิดมา เป็นผู้หญิง ลุ่มหลงในความสวยงาม ทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ตนนั้นได้สวยงาม ดิ้นรนขวนขวาย แสวงหา ทรัพย์สิน ข้าวของเครื่องประดับ ต่างๆมาปรุงแต่งในกายของตน เพื่อทำให้ตนนั้น สวยงาม และความสวยงามของตนนั้น ก็ทำลายตน ตลอดชีวิตที่มีชีวิตอยู่ ก็ต้องเหนื่อย เหนื่อย ที่ต้องดิ้นรน รักษามันไว้ จนอายุมากขึ้น ก็ต้องเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่ามันไม่สวยเหมือนเดิมแล้ว แต่ยอมรับความจริงไม่ได้ ไม่ยอมปล่อยให้เป็นไปตามความจริง พยายามหายา หาเครื่องประดับ หาสิ่งต่างๆทั้งหลาย มาทำให้ดูไม่แก่ แต่ท้ายที่สุด ก็หนีความแก่นั้นไม่พ้น แล้วก็ต้องจมอยู่กับความทุกข์ สุดท้ายก็ตายไป กลับมาเกิดใหม่ ก็ลุ่มหลงใหม่ อยู่อย่างนี้ ไม่รู้จักจบสิ้น บุคคลไหน ที่เขารู้ความจริงเหล่านี้แล้ว เขาจะไม่สนใจในความสวยงามนั้นเลย เพราะความสวยงามเหล่านั้น คือสิ่งที่หลอกล่อดึงจิตใจ ให้วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี้ ไม่รู้จักจบสิ้น เกิดก็เพราะมัน อยู่ ก็อยู่เพื่อมัน ทุกข์ก็เพราะมัน แก่เจ็บและตายไป ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ มีอยู่ก็เพราะมัน หากใคร ที่ถอดถอนความลุ่มหลง จากสิ่งสวยงามเหล่านี้ได้แล้ว ย่อมไม่ปรารถนาครอบครองมันอีก และก็ได้พบกับความสุขที่แท้จริง คือทางพ้นทุกข์ลูกทั้งหลาย สิ่งสวยงามทั้งหลายเหล่านี้ ได้ซ่อนยาพิษเอาไว้ คือความ ทุกข์ ความขมขื่น ความขื่นขม ทำให้ช้ำใจ เป็นทุกข์ ไม่รู้จักจบสิ้น ลูกทั้งหลาย จง ถอดถอน เตือนใจตน อยู่เสมอว่า ดอกไม้ที่สวยงามหนึ่งดอก เมื่อบานออกมาแล้ว มันก็สวยงามดี แต่ มันจะเสื่อมไปในไม่กี่วัน กลีบของมันก็จะแห้งลง เหี่ยวลง ในที่สุดมันก็เน่า ไม่มีความสวยงามใด ที่จะคงอยู่เสมอไป ดอกไม้ ที่มีชีวิตเหล่านั้น เขาเกิดมา เพื่อ ดับ และเกิดมา เป็นธรรมชาติของเขาอยู่อย่างนั้น เราลุ่มหลงอยู่กับเขา ยึดติดอยู่กับเขา ถึงแม้ว่าเรา จะรดน้ำพรวนดินทุกวัน ก็ไม่อาจหยุดความเหี่ยว ความแห้ง ความเน่าของเขาไปได้ นอกจากยอมรับความจริง ถอดถอนความลุ่มหลง ความสวยงามทั้งหลายบนโลกนี้ ก็เป็นเช่นนั้น เกิดมา เมื่อโต เมื่อยังสาวๆหนุ่มๆอยู่ ก็มีแต่ความสวยงาม มีแต่สิ่งที่น่าพึงพอใจ แต่พออายุไข มากขึ้นหน่อยหนึ่ง ก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแก่ไปตามกาลเวลา ความสวยงามทั้งหลาย ที่มันยังคงมีอยู่ เราก็ไม่สามารถ ที่จะจับเอาไว้เป็นของเราได้ มันก็เหมือนลมพัดกลิ่นดอกไม้หอม ผ่านหูผ่านตาผ่านจมูก ท้ายที่สุดลมนั้นก็สลายไป เราจับต้องไม่ได้เลย ไม่ว่ามันจะผ่านมาที่ตัวของเรา มันจะผ่าน มาที่ตัวของผู้อื่น ให้เราเห็น สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น มันไม่มีความเที่ยงแท้ ไม่มีความ แน่นอน มันจะหายสลายไปตามกาลเวลาของมัน มันจะไม่สวย อยู่อย่างนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงถอดถอน ความลุ่มหลง ในความสวยงาม ทั้งหลายเหล่านั้นเถิด แล้วจิตใจของลูกจะเบิกบาน สวยงาม ในรูปแบบใหม่ คือรูปแบบ ไม่มีชีวิตที่จะต้องเวียนตายเวียนเกิดอีกแล้ว ดับจากความต้องการทั้งหลาย ไม่มีอะไร ที่จะทำให้ดับสูญไปจากความสวยงามได้ เหมือนดอกไม้ ที่เป็นดอกไม้แห้ง คือดอกไม้ ที่ไม่ได้ปลูกขึ้นมา แต่เป็นดอกไม้ ที่ทำมาจาก กระดาษหรือผ้าสิ่ง ที่ไม่มีชีวิต มันก็จะสวยงามเบิกบานอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาแม้ว่า ไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องพรวนดิน ไม่ต้องทำอะไรกับมัน มันก็จะสวยงามอยู่เสมอ เพราะมันไม่ได้ต้องการอะไรอีกจิตใจ ของผู้ที่พ้นทุกข์แล้ว เขาก็จะเบิกบานสวยงามอยู่ตลอดเวลา ไม่มีความทุกข์เศร้าหมองอีก เพราะเขาไม่มีเวลา ที่จะเสื่อมไป ลูกทั้งหลาย จง หมั่น ประพฤติปฏิบัติ กระทำตนให้แจ้ง รู้ทันในสรรพสิ่ง ที่มีอยู่ อย่ามัวแต่ลุ่มหลงยึดติด อยู่กับความสวยงามต่างๆทั้งหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามของผู้อื่น หรือความสวยงามของตนเอง จงถอดถอน สิ่งที่มีที่เป็นเหล่านั้น ให้ไม่ติดอยู่ในจิตในใจ เพื่อลูกนั้น จะได้ไม่ต้องเวียนตายเวียนเกิดเพราะมันอีก ต่อไป ข้อธรรมที่163คนที่ฉลาด เมื่อเห็นผู้อื่นตาย ย่อมรู้จักนำมาเตือนใจตนอยู่เสมอ ว่าเราก็ต้องตายเหมือนกัน แล้วทำตัวของตนเองนั้น ให้มีค่า คือความดี คนผู้โง่เขลานั้น เขาย่อมไม่รู้จักดูการตายของผู้อื่น แล้วนำมาเตือนใจตนว่า ตนก็ต้องตายเหมือนกัน ยังมัวแต่ลุ่มหลง ทำแต่สิ่งที่ไร้ค่า ไม่มีประโยชน์ แก่ตนเอง บางที ก็ทำความชั่วด้วยซ้ำไป คนโง่เขลา คนเหล่านั้น ย่อมมีแต่ความทุกข์ เพราะตน ไม่เปิดโอกาสแก่ตนเมื่อยังมีเวลา คนที่ตายก่อนนั้น เขาสอนเตือน กับผู้ที่อยู่ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง เมื่อเรายังมีชีวิตมีโอกาสอยู่เพียงแต่เราจะรู้หรือเปล่า และสักวันหนึ่ง เราก็จะต้องตายไปเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อาจหนีพ้นได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การเตือนตนเอง ให้เห็นความตาย อยู่บ่อยๆเป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะการตาย จะเกิดขึ้นกับเราทุกคน อยู่เสมอ บุคคล ที่มีสติและปัญญาแล้ว เขาย่อมรู้ดีว่า สักวันหนึ่ง เราก็ต้องตาย ยิ่งเห็นบุคคล ที่เขาตายอยู่บ่อยๆเราก็จะยิ่งนำมาเตือนใจตนอยู่บ่อยๆคนเหล่านั้น เขาจะสร้างแต่ความดี เพราะกลัวจะหมดเวลา รู้จัก ทำความดีให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง และผู้อื่นอยู่เสมอ แต่ใคร ที่ไม่รู้จัก ความตาย ไม่นึกถึงความตาย ยังลุ่มหลง เห็นผู้อื่นตาย ก็ยังคิดว่า เขาตายแล้วหรือ และไม่คิดว่าฉันจะต้องตายบ้างลืมไปด้วยซ้ำไปว่า ตนจะต้องตายในสักวัน มัวแต่ลุ่มหลง อยู่กับสิ่งต่างๆทำตนไร้ค่า สร้างแต่กรรมทำแต่ความชั่ว คนเหล่านั้นเขาก็จะมีแต่ความทุกข์ แม้มีชีวิตอยู่ จนชีวิตหลังความตาย เขาก็จะยังมีแต่ความทุกข์ คนที่เขาตายแล้วนั้น เขาสอนกับเราอยู่เสมอว่า วันหนึ่งเราก็จะเหมือนเขา เอาอะไรไปไม่ได้สักสิ่งสักอย่าง มีแต่ความทุกข์เท่านั้น เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็จงทำสิ่งที่มีค่าเกิดประโยชน์ เปิดโอกาสให้กับตนเอง ทำความดี ทำสิ่งที่ดี เตือนใจตนอยู่เสมอว่า สักวันหนึ่งก็จะต้องตาย เมื่อเป็นเช่นนั้น ทำเช่นนั้นอยู่บ่อยๆ เราก็จะเข้าใจ เข้าถึง เมื่อครั้งเวลานั้นมาถึง เราก็จะไม่เป็นทุกข์